พวกเรา
ค่ะ
มาจาก Project ห้าสิบสอง
มีถูก
นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมฟุกพงศพัฒน์นะครับผม
ค่ะ พวกหนูแองเจิลแองจี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะปริมปานชนกค่ะ
สวัสดีค่ะคริสตาค่ะ
ใช่
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับอะไรก็สยามค่ะเขาดาวเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ของผมปีแรกครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติก็ ไม่ไม่ได้ มีงานสิ้นปี ปีนี้ก็เป็นปีแรกครับผม
แรกเลยที่มาเขาดาวด้วย
ใช่ครับผม แต่ส่วนน้องๆไม่รู้เหมือนกันว่ามากี่ปีแล้ว
ค่ะก็
ยังไงบ้างสาว
นี่เป็นปีที่สองของ Angel Angie แล้วก็น้องปริมด้วยค่ะ ที่ได้มีโอกาสกลับมาที่งานเขาดาว ICONSIAM อีกครั้งก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้กลับมาที่เวทีนี้อีกครั้งในตอนสิ้นปีค่ะ แล้วก็
ก็สำหรับปริมก็เหมือนกับพี่ๆเลยก็คือตื่นเต้นเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเขาดาว ICONSIAM ในครั้งนี้นะคะ
สำหรับคริสต์มาสนะคะ ก็เคยขึ้นที่ ICONSIAM ไปแล้วครั้งหนึ่งตอนมีกันอยู่สามคนนะคะ แล้วครั้งนี้เป็น re-debut นะคะ มากันห้าคนเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้วแสดงว่ามีน้องใหม่อยู่คนเดียวที่ไม่เคยมา
จริง จริง
เออ
รับน้องนะ
แนะนำให้น้องๆเขาแนะนำอะไรไหมคะ
เออมีอะไรแนะนำเอ่อน้องฟลุกบ้างไหมครับ
อุ้ย โอ้
แนะนำรู้เลยนะ
ย
กล้าเลยค่ะ
ไม่โอ้โหกล้า กล้าหน่อย
เออเขาแบบว่าเป็นรุ่นพี่เวที ICONSIAM นะคะ
อุ้ย
จริง
อยากให้เขาแนะนำอะไรบ้างอ่ะ
เออจริงๆอยากแนะนำอะไรพี่บ้างโอ้ยอยากแนะนำอะไรน้องบ้าง
ก็อยากให้พี่ฟลุ๊กนะคะ ปล่อยใจปล่อยจอย แล้วก็
อ่า
คอยมอบความสุขให้กับแฟนๆให้ครบทุกคนเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ถ้าอย่างเวทีครั้งนี้เวทีใหญ่มาก
ครับ
เขามีเวทีแบบหลายชั้นด้วยอะไรเงี้ยน่าจะมาแบบเมื่อกี้มาลอง
อืม
อ่าค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมกับความแบบใหญ่ของปีนี้
ค่ะ โห คือแบบว่าปีที่แล้วว่ายิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมคะ แต่ปีนี้คือยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกสมกับมง่เขาดาวที่
ใช
ICONSIAM สุดๆเลยค่ะ
อ่ามีความพิเศษอะไรเตรียมมาบ้าง
อุ้ยตะกี้
อุ้ย เรื่องนี้น่าจะต้องเก็บไว้เป็นความลับใช่ไหมคะพี่ฟุ๊ก
ใช่
พี่พงษ์ไม่อยาก spoil อะไรไหมแบบ เอ๊ะจะรอดูตอนไหนดีอะไรอย่างนี้
อ๋อ มีเพลงของตัวเองครับผม
อ่า
มีเพลงของตัวเองอือหือ
ก็คือลองที่แรก
ใช่ คือใครยังไม่รู้จักอ่ะ คือวันนี้ได้รู้จักแน่
สักท่อนก่อนนะคะก่อน warm warm เสียงแบบ
อุ้ยอุ้ย
สักท่อนมาท่อน
ไม่ได้ไง มีไลฟ์ไง มีไลฟ์ไง
อ่ะเดี๋ยวรอรอไปติดตามดีกว่า อย่างนี้นะคะแบบว่าขอสามคำสำหรับเวทีวันนี้ของเรากันหน่อยดีกว่าจะได้แบบน้องๆได้เห็นทุกคนเนาะ
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากนี้ก็ได้ค่ะสำหรับสามคำนะคะ ในวันนี้คือยิ่งใหญ่มากค่ะ
อ่า
ปังมากแม่
ตื่นเต้นสุด
เออ
เกินค่ะเกิน
ๆ แถมแถมแถม
เอาโอเคอ่ะ
อ่า
เอาเป็น เลิศมากจ้าอะไรกัน
อ่า
Don't miss out หรือคุณจะ regret นะคะ
เออ
มาขอมาแบบเป็น ประโยค
อันนั้น
ก็ อลังการค่ะ
อ่า
แย่งของหนูนะคะ
เออ
เอ่อ ส่งท้ายปีค่ะ
อ่า
สมมงมากค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะ ของบิปป้าเนี่ยก็มีเพลงใหม่ค่ะ
ว้าว
อ่ะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวฝากให้แฟนๆนะคะติดตามเราในเวทีวันนี้กันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
ตัวแทนก็ได้ค่ะ
อ่ะมามา
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทั้งหมด Project ห้าสิบสอง ด้วยนะครับผมก็ใครที่ไม่ได้มาก็ยังมีไลฟ์นะครับผมส่วนใครที่มาก็ขอให้จอยๆกับเพลงพวกเราแล้วก็มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะครับผม
อ่ะอัปเดตงานกันก่อนดีกว่าค่ะมีเรามีผลงานอะไรกันบ้างให้แฟนๆรอติดตาม
ครับ อ่า
สาวก่อน
อ่าได้เลยค่ะ ก็พวกเรานะคะเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็นำมาแสดงในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคน enjoy ไปพร้อมกับพวกเรา Angel N G ด้วยนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า อาจจะโอนะฮัทชิว
น่ารักไหมล่ะเราอยาก
ไม่มีท่า ไม่มีท่าแบบเขา
ยืมไหมยืมท่าน้องไหมยืมไหม
ชิว
อ่ะของไม่พอค่ะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยก็ฝากติดตามเพลงจะให้ไปรักใครครับผม แล้วก็ปีหน้ามีละคร on สี่เรื่องก่อนแล้วกัน
พูดเลยค่ะพูดฟังเลยค่ะฟังเลย
มีเอ่ออีหวาดาตังครับ อุบัติรักเกาะสวรรค์ แล้วก็ พยัคฆ์ร้ายซ่อนลายครับผม แล้วก็เพพาร์คครับ
นะคะ
ค่ะก็สำหรับปริมนะคะ ปีนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปค่ะ ชื่อว่าเพลงร่มคันนั้น ทุกคนก็สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ทุก streaming platform ของ Project ห้าสิบสอง ได้เลยค่ะ
สำหรับของปิป้านะคะ ก็ ตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่อยู่ค่ะ อาจจะได้ฟังบนเวทีนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ รอติดตามดูกันด้วยนะคะ
spoil เก่งเหมือนกันนะแกงนี้ค่ะ แล้วกันคะ แล้วก็เวทีของไอคอนสยามเนอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาดาวยิ่งใหญ่มีความพิเศษด้วยเดี๋ยวให้ฝาก แฟนๆว่าเตรียมเขาดาวกับไอคอนพรุ่งนี้ด้วย
อ๋อโอเคครับ ก็ ฝากทุกคน เตรียมเขาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับผม คือถ้าใครไม่มีที่ไปนะฮะสามารถมาที่ ICONSIAM ได้นะครับผม
มาต้องมาเรามีนัดด้วยด้วยเออ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าที่ไอคอนนี่คือแบบ มีอะไรที่เราเซอร์ไพรส์แน่นอน มีทั้งพลุอันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่ว่าศิลปินที่มาเนี่ยคือแบบสุดๆไปเลย ไม่อยาก spoil แต่ว่าอยากให้คนทุกคนมาดูครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ